สวยมากอลังการงานสร้าง อาด ยอดมีแต่ยอดจังซี่ใครนะเบิ่งเนาะ บางบางต้นมันก็ มันน้อย ได้เอาไปให้ข้าเจ้ากินดูดิข้าเจ้าก็จังถามอีกนั่น ฮะ
ไปดู
อันยาตะกะแตนนั่นแม่ปะติ
ไปทั้งเก็บอยู่นี่ทั้งเก็บบ้านนี่บุญ บ้านเขานั่นหาบ้านเขาน่ะ
เออเฮาเฮามาบอกไงมันบ่ มันป่าใหญ่เด้หม้องนั่น ก้อยกุ้ง กินกับก้อยกุ้ง กินกับข้าวปุ้นนี่ กระป่นแซ่บอีหยังก็ ฮะ